ไม่มีเรื่องนี้ไม่มี Mappa จริงๆนะครับ
今でも。
เพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าสตูดิโอ Mappa เนี่ยก่อตั้งมาโดยอิตามารุยาม่ามาซาโอะซึ่งชายคนนี้ครับเขาก็มาจากสตูดิโออย่าง Madhouse มาก่อน ซึ่งสตูดิโอนั้นเนี่ยตะลุงแกครับก็ก่อตั้งขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะ แล้วก็บริหารจัดการสร้างสรรค์ผลงานออกมาอย่างเยอะแยะมากมาย ทีนี้สตูดิโอเนี่ยมันก็ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆครับ ประธานคนนั่งบอร์ดบริหารก็มีเยอะขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรเยอะแยะมากมาย จนในปี สองพันสิบเอ็ด ครับที่ทางนิปปอนทีวีเนี่ยเข้ามาถือหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Madhouse ครับ จากเดิมที่เป็นองค์กรเอกชนที่มีมารุยาม่ามาซาโอะและเพื่อนๆของเขาเนี่ยก็กลายเป็นว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ผู้ถือหุ้นหลักครับไม่ใช่คนทำงานแบบอิตามารุยาม่ามาซาโอะอีกต่อไปแล้วทำให้วิสัยทัศน์และทิศทางในการทำงานเนี่ยมันไม่ตรงกัน และฟางเส้นสุดท้ายจริงๆที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้อิตามารุยาม่ามาซาโอะเนี่ยไม่สามารถอยู่ในองค์กรนี้ได้ต่อไปแล้วนั่นก็คืออนิเมะอย่างเรื่อง Red Line ครับหากใครได้ฟังประวัติสตูดิโอ Madhouse เนี่ยก็จะทราบเรื่องนี้กันดีนะเพราะผมเคยพูดไปแล้วแต่จะเล่าให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะมี Mappa เนี่ยมีอนิเมะอย่าง Red Line ครับที่ใช้เวลาสร้างใช้เวลาพัฒนามากกว่า เจ็ด ปีนะเป็นอนิเมะที่วาดมือทุกเฟรมครับเรียกว่าเป็นงาน art เป็นงานศิลป์ที่ทำด้วยใจทำด้วย passion กันแบบสุดๆ ไม่มีซีนไหนเลยที่ผสม ซี จี ครับเป็นการใช้แรงงานใช้ฝีมือของ animator และทีม In Between ขั้นสุด ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ครับมันออกมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็พัฒนามาอย่างยาวนานครับแล้วในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนโปรเจกต์ชี้ชะตาว่าไองาน art งานศิลป์แบบนี้มันจะยังสามารถขายได้ไหมในยุคนี้ทำให้ในตอนนั้นครับก็เหมือนเป็นข้อพิสูจน์แล้วว่ามารุยาม่ามาซาโอะนั้นคิดผิดและไม่สามารถทำกำไรให้กับ Madhouse ได้และในตอนนั้นครับ Madhouse ก็ถือว่าเจ็บตัวหนักอยู่เช่นกันทำให้มารุยาม่ามาซาโอะครับรู้สึกว่าองค์กรนี้มันใหญ่มากเกินไปที่จะทดลองทำอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้วทำให้เขาครับเลือกที่จะมาเปิดค่ายใหม่อย่าง Mappa ซึ่งนั่นเองแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของอนิเมะอินดี้อีกเยอะแยะมากมายที่มาในช่วงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม จนสุดท้าย Mappa ก็กลายเป็นองค์กรขนาดใหญ่แล้วทำให้มารุยาม่ามาซาโอะครับต้องออกจากการเป็นแนวหน้าเป็นคนทำงานไปเปิดค่ายใหม่อย่าง เอ็ม ทู แล้วสร้างผลงานอนิเมะเรื่องใหม่ออกมา และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Mappa แบบย่อๆครับเอาล่ะหากใครอยากฟังเต็มๆครับคอมเมนต์กันเข้ามานะ